มาที่รางวัลนาฏราชกันบ้างค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวเปิดเผยรายชื่อผลงานที่ผ่านการตัดสินนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ โดยปีนี้งานนาฏราชจัดล่าช้ากว่าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
และเป็นการจัดงานครั้งที่ 9 ประจำปี 2560 มีทั้งหมด 39 รางวัลค่ะ ตัดสินโดยการลงคะแนนเสียงของคนในวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ให้กับผลงานดีเด่นในด้านต่างๆนะคะ และปีนี้ค่ะมีจำนวนรางวัลเพิ่มขึ้นมาเป็นปีแรก 4 รางวัลนะคะ นั่นก็คือเล่าข่าวยอดเยี่ยมฮาร์ททอล์กยอดเยี่ยม นักแสดงดาวรุ่งชายหญิงค่ะ ช่อง 3 ค่ะ มีรายชื่อเข้าชิงมากถึง 26 รางวัล
โอ้
โดยรางวัลประเภทละครโทรทัศน์ถึง 16 รางวัล ช่อง 3 เข้าชิงทุกรางวัลนะคะ
ค่ะ
ละครช่อง 3 ที่เข้าชิงรางวัลมากที่สุดก็คือเรื่องรากนคราค่ะ เข้าชิงถึง 9 รางวัลนะคะ รางวัลหลักๆ
ค่ะ
ก็คือละคร ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
ส่วนละครกระแสแรงแห่งปีเพลิงบุญนะคะ ก็เข้าชิง 9 รางวัลนะคะ หลักๆก็คือละครยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ คลื่นชีวิตกันบ้างค่ะ เข้าชิง 5 รางวัลนะคะ รางวัลหลักๆ ก็คือนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนั่นคือหมากปรินนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผม
ยังมีรางวัลละครชุดยอดเยี่ยมค่ะ ละครจากค่ายบอดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะคะเข้าชิงรางวัลเดียวกันถึง
อืม
2 เรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
คือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์และเดอะคิวปิดบริษัทรักอุตลุดนะคะ ส่วนรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ อย่างที่เราบอกไว้นะคะ
ของละครนะ
ก็คือดาวรุ่งชายหญิง
อืม
น้องนายณภัทรเข้าชิงรางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายจากรักกันพลวัน
ครับ
ส่วนนักแสดงดาวรุ่งหญิงค่ะ น้องพรีมรานิดาจากเดือนประดับดาว และน้องนิชาณัฐนิชา
อืม
จากเสน่ห์นางงิ้วค่ะ
ใช่ค่ะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างนะคะซึ่งก็จะมีการประกาศผลกันนะคะในวันที่ 5 สิงหาคมที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็จะมีการถ่ายทอดทางช่อง 3 ของเราด้วยนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะ
ครับผม